นี่เป็นทรงเนาะทรงขายาว นี่แสงซื้อมาในราคาตัวละห้าสิบบาทนะทุกคนเนาะเป็นราคาเซลล์นะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากไปซื้อเสื้อผ้าไป อยู่ประตูน้ำเนาะแสงแนะนำให้ไปวันอาทิตย์นะทุกคนนะเพราะว่ามีเสื้อผ้าเซลล์หลายนะทุกคนนะ ถ้าเกิดไปวันอื่นสิเขาจะขายราคาส่งนะ ต้องซื้อสามโตขึ้นไปเนาะเป็นทรงแบบนี้ใส่ไซส์ S เท่ากันนะ อันนี้หกสิบบาท สบายดีวันนี้ก็อยู่กับช่องน้องแสง Family ทุกคนวันนี้แสงไปช้อปปิ้งประตูน้ำมานะทุกคนเนาะ ซื้อเสื้อผ้าเดี๋ยวเราสิมาแกะ เสื้อผ้า ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะ ไปช้อปปิ้งมา นี่นะ ลายเลย อันนี้เบิร์ด พันกว่าบาทนะทุกคน เรามาแกะกันเลยเนาะ อันนี้เป็นกางเกงนะทุกคนนะ นี่เป็นทรงเนาะทรงขายาว อันนี้แสงซื้อมาในราคาตัวละห้าสิบบาทนะทุกคนเนาะเป็นราคาเซลล์นะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากไปซื้อเสื้อผ้าไป อยู่ประตูน้ำเนาะแสงแนะนำให้ไปวันอาทิตย์นะทุกคนนะเพราะว่ามีเสื้อผ้าเซลล์หลายนะทุกคนนะ ถ้าเกิดไปวันอื่นสิเขาจะขายราคาส่งนะ ต้องซื้อสามโตขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้อยากได้สามโตขึ้นไปนะเราอยากได้อย่างละโตเนาะ อันนี้จังมันจังสิลดราคานะถ้าเกิดไปวันอาทิตย์นะโตเดียวเขาก็ขายในราคาเซลล์นะทุกคนนะเอามาโละเขาเอามาโละอะแสงจะมักไปวันอาทิตย์นะลองไปเบิ่งเด้ออยู่ประตูน้ำเนาะ อันนี้เป็นทรง เป็นไซส์ S นี่ไซส์ S นี่ อีทุกคน เป็นทรงแบบนี้นะ อันนี้ไว้ใส่ ใส่นอนเนาะใส่แบบสบายสบายชิลๆนะทุกคนนะตัวละสิบบาทถูกนะคะสำหรับแสงคือถูกเนาะ แสงซื้อมาสองตัวนะทุกคนนะมีสีดำกับสีแดงนะ อันนี้ อันนี้เป็นไซส์ M นะ ไซส์ S มันเบิร์ดเนาะมันมีไซส์ M ก็เลยมาเบิ่งตัวนี้ว่ามันจะใหญ่เลย โอ้ กับพอๆกันนะทุกคนนะกับบ่ได้ใหญ่เนาะ มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าด้านข้างนี่ ใส่สบายสบาย ห้าสิบบาทคือกัน ต่อไป อันนี้เป็นกางเกงยีนนะไซส์ S แต่งไซส์ไซส์ S นะ M ก็ได้ S ก็ได้เนาะไออันนี้ร้อยหนึ่งนะถ้าเกิดซื้อ ใน สามโตนะเขาจะขายราคาส่งโตละเจ็ดสิบหรือแปดสิบแต่ก็จำไม่ได้เนาะ อันนี้แสงซื้อตัวเดียวเนาะก็เลยได้ราคาละร้อยก็ถือว่าถูกสุดแล้วนะทุกคนนะ ถูกๆถ้าเกิดเขาไปวันอื่นบ่ได้นะราคานี้นะ เอ่อสองร้อยห้าสิบขึ้นไปเนาะ ต้องไปวันอาทิตย์นะ นี่มันจะมีสีขาว อันนี้จะเป็นเทาๆนะทุกคนนะ สีดำบ่มีเนาะมี สีแดง <laughs> ตัวต่อไปเนาะ อันนี้ก็เป็นกางเกงยืดเนาะ สีดำไว้ใส่ทำงานเนาะตัวนี้ จากยี่ห้อยังแสนรู้เนาะ อันนี้ไว้ใส่ทำงาน ตัวนี้ร้อยหนึ่งนะทุกคนนะ ไซส์ S เนี่ย ตัวต่อไปเนาะ อันนี้เป็นเสื้อยืดเนาะทุกคนเนาะ นี่ ข้างหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ตัวละหกสิบบาทนะทุกคนนะ แต่ซื้อมาสามตัวเลย แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้จะมีตำหนิหน่อยนึงนะทุกคน มีตำหนินะของเซจะมีตำหนิ แล้วแต่เขาเลือกดีก็ได้ดีเนาะ อันนี้ก็หกสิบบาทร้านเดียวกันนะ ต่อไปเนาะ นี่เป็นเสื้อนะ เสื้อ เวลา ไปวัดหรือว่าไปเที่ยวก็ได้เนาะ ไปทำบุญเรียบร้อยเรียบร้อย แขนยาวเนาะ ตัวนี้ เจ็ดสิบบาทหรือหกสิบ อันนี้แสงจำบ่ได้นะ น่า น่าจะหกสิบหรือเจ็ดก็ได้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ราคาเซลนะ อันนี้เอาไว้ใส่ทำงานเนาะ ใส่ อยู่ใส่เที่ยวได้นะ อันนี้หกสิบบาท ตัวต่อไปเนาะ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวแสงนะ เป็นคนที่มักสีขาวนะ บ่มักสีแบบว่า จัดจัดจ้าน แขนยาว อันนี้เจ็ดสิบบาทนะ กางเกงยีนทุกคน เอ็กซ์ เอส นี่ ตัวนี้ร้อยสามสิบนะทุกคนนะ ร้อยสามสิบเด้อ เป็นทรงบอยนะคะ ทรงบอย เกงทรงบอยนะ อันนี้ร้อยสามสิบบาทนะ ราคาเซลล์ถ้าเกิด ไปวันธรรมดาจะไม่ได้ราคานี้นะทุกคนนะ แสงย้ำนะ อันนี้ก็ไซส์ S กางเกงยีนเหมือนกันนะ อันนี้ตัวสุด อันนี้ยาวเนาะ แสงต้องไปตัดออกแล้วว่าแสง แสงตัวเตี้ยนะทุกคนนะ เห็นไหม จะมีตำหนิอยู่เนาะแต่ว่า คือแสงเป็นคนที่ว่าจะเป็นอย่างเนาะคือ ต่อให้มีตำหนิแสงจะเอาแต่ถ้าเกิดแสงมากเนาะแสงก็ก็จะเอาจะมีรอย ปากกาสีแดงรอยหมึก แสงบ่แน่ใจว่าสิซักออกหรือบ่นะทุกคนนะ ถ้าบ่ออกก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่ามันน้อยเดียวเนาะ ก็แสงในใจแสงก็ภาวนาให้ออกเนาะ กับบนนี้นำเนาะน้อยนึง นี่ โอเคทุกคนเบิร์แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะเขามานับก่อนเนาะว่าเขาได้เสื้อจากโตทรงจากโตเนาะว่าทั้งหมดจากโตเนาะ เกงยีนหนึ่ง ตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก ทรงนี้หกโตเนาะ มาต่อที่เสื้อเลยเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสื้อมีทรงหกเสื้อหกนะทุกคนรวมทั้งหมดสิบสองเนาะ เป็นหกชุดเนาะ